สวัสดีครับ ผมชื่อนายเมธัส เกียรติชัยวัฒน์ครับ จบการศึกษาที่โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์เชิงเทราครับ กำลังเข้าศึกษาต่อที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็การลำดับการเข้าค่ายนะครับ ก็จะเป็นตอนแรกก็จะสอบที่โรงเรียนเบญจมะนะครับ แล้วก็เข้าค่ายหนึ่งที่ ที่โรงเรียนพนัสนิคมนะครับ ก็จะเป็น สามสิบห้า คน คัดเหลือ ยี่สิบ คนเข้าที่ม.บุรพานะครับ ตอนนั้นก็จะเป็นอาจารย์มหาลัยมาสอนนะครับ พอเข้าค่าย ยี่สิบ คนเสร็จก็จะคัดเหลือ หก คนเป็นผู้แทนศูนย์นะครับ ไปแข่ง ที่ตอนนั้นผมได้ไปแข่งที่ ต่อยสิบครับ ก็จะเป็นการแข่งขันระดับชาติโอลิมปิกคอมพิวเตอร์ที่ม.อุบลครับ ตอนนั้นผมได้อันดับรองสุดท้ายครับ แล้วก็ได้เข้า รองสุดท้ายของที่ได้เข้าสสวทหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบห้า คน ตอนนั้นผมตกค่ายหนึ่งครับ แล้วก็กลับมาเข้าค่ายที่ม.บุรพาใหม่ แล้วก็ได้เป็นผู้แทนศูนย์ใหม่อีกรอบหนึ่ง ตอนนั้นได้ไปแข่งที่ตรังครับ เป็นการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระดับชาติคอมพิวเตอร์นะครับ ครั้งที่ สิบเอ็ด ตอนนั้นก็ได้ที่หนึ่งประเทศครับ แล้วก็ได้รับรางวัลเหรียญทอง แล้วก็ได้เข้าค่ายหนึ่งสสวทนะครับ ตอนนั้นคัด ยี่สิบห้า คนที่เอกมัยครับ ก็ คัดเหลือ ยี่สิบ คนเข้าค่ายสองนะครับ แล้วก็คัดเหลือ แปด คนเข้าค่ายสองระยะสองนะครับ ตอนนั้นก็จะเป็นการสอบสอบอย่างเดียวเลยครับ แล้วก็ผมก็ได้รับอันดับที่สี่ครับ ก็เลยได้เป็นผู้แทนประเทศครับ วิธีการศึกษาค้นคว้านะครับ ก็จะเป็นการ ปรึกษาเพื่อนในส่วนที่ผมทำไม่ได้ แล้วก็จะเป็นการสอนเพื่อนในส่วนที่ผมทำได้ ส่วนการอ่านหนังสือนะครับ ก็จะเป็นการอ่านจากในเว็บบ้างเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็จะเป็นการอ่านหนังสือที่ห้องสมุดนะครับ ส่วนโจทย์นะครับ ผมก็จะหาทำตามเว็บต่างๆนะครับ ก็จะมีคนเอาโจทย์ต่างๆ มารวมกันในเว็บเว็บหนึ่ง แล้วก็ผมก็ให้คนที่สนใจในด้านด้านนี้เข้าไปทำนะครับ ยกตัวอย่างเช่น programming นะครับ Code Cube ส่วนถ้าเป็นของต่างชาติก็จะมี Code Force ยู วี เอ นะครับ ก็ใครสนใจก็ไปทำกันได้นะครับ โจทย์ก็จะเป็นมีแยกและแยกระดับครับ ก็จะเป็นง่ายกลางยาก ก็แล้วแต่ความสามารถของคนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณมูลนิธิสอวนนะครับ สสวท ตลอดจนอาจารย์ และโรงเรียนเบญจมะนะครับ ที่ให้โอกาสผมได้เข้ารับการศึกษา แล้วก็รับการคัดเลือกจนได้เป็นผู้แทนประเทศครับ เหตุผลที่ผมเข้าห้องเรียนพิเศษนะครับ ก็ห้องเรียนพิเศษเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังมากมายนะครับ ก็ตอนนั้นผมอยู่ป หก ครับ แล้วก็คุณแม่คุณแม่แนะนำมาว่าให้เข้าให้ลองมาสอบ แล้วบังเอิญติดครับ <laughs> ก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของลูกเบญจมะ แล้วก็ห้องเรียนพิเศษครับ ครับ ก็รู้สึกได้รับเกียรติครับที่ได้เข้ามาศึกษาต่อที่โรงเรียนเบญจมะ แล้วก็ห้องเรียนพิเศษนะครับ ก็รู้สึกประทับใจมากครับ ก็มีได้ทั้งมิตรภาพแล้วก็ความรู้ต่างๆ อาจารย์ที่มาสอนนะครับ ก็มีความรู้มากมายจนผมได้มาถึงทุกวันนี้ครับ สิ่งที่ประทับใจในการอยู่ห้องเรียนพิเศษนะครับ ก็จะเป็นค่ายต่างๆครับ เข้าตั้งแต่ม หนึ่ง จนถึงม หก สิ่งที่ได้รับมานะครับ ก็จะเป็นมิตรภาพความรู้ที่หาในห้องเรียนไม่ได้นะครับ ทำไมถึงชอบคอมพิวเตอร์ครับ ก็ตอนนั้นตอนเด็กๆครับ คุณแม่ซื้อคอมเครื่องแรกให้ผม ผมก็รู้สึกดีใจมาก แล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เครื่องเล็กๆเนี่ยมันทำได้มากมายขนาดนี้เลยเหรอ ตอนนั้นผมก็รู้สึกสนใจ แล้วก็ศึกษามาเรื่อยๆครับ ก็เริ่มเขียน programming ได้ตอนนั้นก็เรียนม สี่ ครับ ก็มันจะมีวิชาภาษา C อยู่ ก็รู้สึกชอบครับ ชื่นชอบ ผมก็เลยสนใจในด้านนี้ครับ ครับ ฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับ ก็ทุกคนเนี่ยมีความสามารถที่แตกต่างกัน มีความชอบที่ต่างกัน ถ้าน้องชอบจุดจุดไหน น้องก็โฟกัสจุดนั้น แล้วก็พยายามทำให้ถึงที่สุดครับ อย่างเช่นพี่เนี่ย พี่ก็ชอบคอมพิวเตอร์ครับ ผม พี่ก็เลยศึกษาหาความรู้จนพี่ได้มาถึงจุดจุดนี้ครับ ก็ขอให้น้องๆทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ